สวัสดีครับท่านผู้ชม อยู่ที่สนามเถื่อน ตรงนี้น่าจะเป็นเขตนครนายกนะท่านผู้ชม เขตนครนายก นครนายกติดต่อกับเขตปราจีนบุรีนะครับ สนามเถื่อนนครนายกนะครับ อยู่กับรถเกี่ยว พ.เจริญพัฒนานะครับ สองคัน ถามคนขับแล้วเขาบอกว่ามาหลายคันอยู่นะ แยกย้ายกัน รถมาจากนนทบุรีนะครับ ข้าวเขตนครนายก <laughs> บอกเลยดีมากเลยครับท่านผู้ชม รวงใหญ่ต้นโตครับท่านผู้ชมดูข้าว ต่างจากสนามเถื่อนปราจีนนะ สนามเถื่อนปราจีนบุรีนี่ข้าวไม่ค่อยดีนะครับ โอ้โหนี่ฟางยังเขียวปี๋เลยครับท่านผู้ชม คันนี้ยังดูเหมือนยังใหม่อยู่เลยนะครับ เขตนนทบุรีก็ไม่ต้องพูดถึงแล้วรถสวยแล้วก็แรงทุกคันอยู่แล้วนะครับ มีน้ำแล้วก็ข้าวดีครับ ข้าวต้นใหญ่เกี่ยวลำบากครับ วิ่งเร็วไม่ได้นะครับท่านผู้ชมดูรวงข้าวครับท่านผู้ชม ดูรวงข้าวครับ เขตอำเภอเมืองปราจีนบุรี ข้าวจะออกแบบล้มๆกระดกช่อนะครับ แล้วก็นาอันโตครับ แล้วก็ดินแห้ง เขตนี้นี่เปียกหมดเลยครับท่านผู้ชม แล้วก็นาอันไม่โตเท่าตัวเมืองปราจีนเนาะ ผมก็เพิ่งมาถ่ายเป็นคลิปแรกนะ เขตนี้นะครับ เขตนครนายก กว่าจะได้แต่ละคลิป ผมบอกเลยครับ หืดขึ้นคอครับท่านผู้ชม กว่าจะเดินมาถึงรถนะครับ บางทีรถอยู่ไกลนะ ไกลจากถนนนะครับ แล้วก็ทางเข้ามานี่รถหลบกันแทบไม่ได้เลยนะครับ ต้องจอดรถไว้ไกลๆแล้วก็เดินมาครับ อาจจะมีเสียงหอบอะเนี่ยท่านผู้ชมนะ เดินลำบากครับ รกด้วย อาจจะไม่หวือหวาครับช่วงนี้ครับ เพราะว่าข้าวดีนะ ตูดก็ยังเป็น เอกลักษณ์นะฮะพอเจริญพัฒนา ตูดก็เป็นสไตล์ของเขาเลยครับ รถเยอะมากครับท่านผู้ชม ไม่รู้ว่าจะตามถ่ายหมดหรือเปล่านะครับมีเวลาแค่วันนี้วันเดียวเลยครับ รถเต็มทุ่งเลยครับ ก็ไปดีอยู่นะครับท่านผู้ชมข้าวดีขนาดไหนไปได้ขนาดไหนก็ถือว่าโอเคอยู่นะ เสียงเครื่อง ก็พื้นๆเลยนะท่านผู้ชมฟังจากเสียงเครื่องก็ไม่หนักแรงฮะไม่หนักแรงเท่าไหร่นะครับ โอ้คันนี้เหมือนโอ้ ไอเทอร์โบใหญ่เลยนะครับ ล่มเลยนะครับเทอร์โบ เสียงจะแตกต่างจากคันนู้นเลยนะครับ เสียงคนละอย่างกันเลย เดี๋ยวผมจะพาไปดูคันนู้นนะครับ โอ้โหข้าวเข้าเป็นแผงเลยครับท่านผู้ชม อย่างหนาเลยครับข้าวท่านผู้ชม โอ้ช่วงท้ายเนี่ยเก็บได้โล่งมากเลยครับ ช่วงท้ายเครื่อง โล่งเลยครับ ก็รายละเอียดก็เหมือนเดิมนะท่านผู้ชมไม่ได้ถามอะไรมากมายนะ อาจจะเสียเวลาครับตอนนี้ก็ เป็นเวลาเร่งรีบฮะต้องรีบเกี่ยวนะครับ อาจจะเกี่ยวไม่ได้มืดนะอาจจะไม่ได้ดึกเท่าไหร่นะครับเพราะว่า อากาศ เย็นๆมาแล้วก็อากาศมันชื้นแล้วนะแล้วก็ข้าวหนาข้าวดีด้วย ผมไม่แน่ใจว่าทางเขาเกี่ยว ช้าสุดเนี่ยไม่รู้กี่โมงเลิกกันนะครับ อย่างนั้นก็ต้อง6 โมงนะ6 โมงเนี่ยผมว่าน่าจะเลิกกันหมดแล้วนะครับ โอ้ท่านผู้ชมฟังเสียงกันนะเสียงจะแตกต่างกันเลยนะครับ แต่รถที่ทรงเดียวกันนะครับ เฮ้ย ท้ายคนละอย่างครับ ตูดคนละอย่างนะครับตูดคนละแบบ วันนี้อากาศ ถือว่าใช้ได้นะท่านผู้ชม แล้วก็วันนี้ไม่มีลมด้วยนะครับ ก็เกี่ยวสบายนะครับ จะเกี่ยวทางไหนก็ได้นะครับฟางไม่เข้าเข้านะครับ ลมนิ่งมากเลยวันนี้ไม่มีลมพัดเลยครับ โอ้ฟางบินโคตรดีเลยครับคันนี้ โอ้ใช้ได้เลยครับท่านผู้ชม ไปแบบไม่มีสะดุดเลยครับ โอ้ดูจังดีไม่ดีท่านผู้ชมดูจากฟางท่านผู้ชม ดูฟางออกเลยครับ โอ้ ข้าวดีมากเลยท่านผู้ชม แล้วรถก็คล่องด้วยนะครับ โอ้รถอย่างคล่องเลย แล้วเสียงเนี่ยเสียงเครื่องอย่างเพราะเลยครับเนียนหูมากเลยนะท่านผู้ชม โอ้ ไม่มาถ่ายดิเสียดายตายเลยครับ เดินเข้ามาลึกนะท่านผู้ชมรถเข้ามาไม่ได้ครับ คันนี้ก็เสียง เครื่องก็แบบ นุ่มๆครับ นุ่มๆหูอีกคันก็โอ้โหเสียงก็หึมเลยนะครับ อีกคันเสียงอย่างเล้าเลย คันนี้ผมมองว่าเป็นจานใหญ่นะครับจานเบิ่มเลย จานเทอร์โบครับเหมือนจะใหญ่กว่าคันนู้นนะครับ เสียงออกนุ่มๆครับ ออกทุ้มๆครับ อีกคันเนี่ยโห ก็หึมทุ่งครับ โอ้โหเสียงกดเราเลยครับ โอเคครับท่านผู้ชม คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวไปดู ค่ายอื่นกันบ้างครับ ไม่รู้วันนี้จะถ่ายได้กี่ค่ายนะครับ ทุ่งค่อนข้างกว้างนะครับท่านผู้ชม หารถเกี่ยว รถเกี่ยวอ่ะเจอครับแต่ไม่รู้หาทางเข้าไม่เจอ โอเคครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ